เอ่อ ชิคเก้น นายรู้ไหมว่าฝนไม่ตกนะ หรือว่ามันสว่างจนเกินไป ทำไมนายถึงสวมแว่นกันแดดแล้วก็ถือร่มด้วยล่ะ
อากาศแจ่มใสไม่ทำร้ายเราจากคนหล่อเท่ได้หรอก
ก็นายดูเหมือนแวมไพร์เนี่ย เปิดออกมา Catnap เราหวังว่าเราจะไม่รบกวนนายนะ
สวัสดีแฮปปี้ และเมื่อกี้แกไม่ได้อ่านสภาพอากาศเหรอ
แย่ละ ปั๊ปปี้ ทุกคนอยู่ที่นี่แล้วหรอ เราอยากลองจุดน่าสนใจบน Catnap แช่ชาจริงๆ เขาเหมือนเจ๋งมาก
ใช่แล้วทุกคนมาแล้ว แต่เราเออมีปัญหากับ Catnap นิดหน่อย
เขาเป็นยังไงบ้าง
เราพบว่าเขาเป็นเช่นนี้เมื่อเรามาถึง ปรากฏว่า Catnap ทำตัวเหมือน
แมว
มันเดินสี่ขาร้องเหมียวเหมียวแทนที่จะพูด และมันกินจนหมดพื้น
เกิดอะไรขึ้นกับ Catnap เรากินข้าวนอกบ้าน
เดี๋ยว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 นี่หมายความว่าหาดเหรียญรางวัลของเราหยุดส่องแสงเขากลายเป็นสัตว์ธรรมดาใช่ไหม
ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นนะ
ป่วย
ไม่ เราต้องซ่อมเขา Catnap ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเรา
บาบ้าพูดถูกเราต้องพาเขากลับมา
น่ารักนุ่มนิ่ม
โอ้ เห็นแต่ความดี
มีปัญหาอะไรเขาก็ดูน่ารักเหมือนปกติสำหรับฉันนี่
ผู้นำที่ภักดีของเราอยู่ที่ไหนเมื่อเราต้องการเขา
ฮ่าฮ่าฮ่าขอโทษนะเพื่อนๆ ฉันหมกมุ่นกับความน่ารักเขาไปหน่อย เอาล่ะพวกเพื่อนๆ Catnap ต้องการความช่วยเหลือจากเราเพื่อที่จะได้เป็นตัวเขาอีกครั้งบับบ้ากับฉันจะซ่อมสร้อยของเขาสำหรับตอนนี้เรามาผลัดกันดูแลเขาเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บ
เออ ขอโทษนะ ฉันมีสิ่งที่ดีกว่าให้ทำมากกว่าดูแลคนที่ยังอายุเท่าเรา
เรามีข้อเสนอพิเศษที่แอปเปิลบีซึ่งจะหมดภายในคืนนี้
ทุกคนมาดูนี่สิ
โอ้โห
ว้าว
โอ้ ริ้วทั้งหมดก็หายตัวไปแล้ว แต่สไลด์
นั่นใช้เวลาทั้งคืนกว่าจะเสร็จ โอ้ และ ไม่ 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 Catnap หยุดทำแบบนั้นได้แล้วเอา
เฮ้ย ฉันค้นได้ Catnap ก่อน เขาอยู่สีแดง
ไม่มีทาง เขาต้องอยู่ทีมสีฟ้ากับฉัน
สีแดง
ฟ้า
สีแดง
ฟ้า เออเอาล่ะ Catnap เรากำลังจะเล่น The Floor is Lava นะ สิ่งที่นายต้องทำก็คือกระโดดเล็กๆน้อยๆนะ ดู ง่ายใช่ไหมล่ะ นายลองทำให้ฉันเห็นดูสิ
ฮึ่มหมูหมู ชิง วี
Catnap
Catnap โอ้
โอ้ ดูเขาสิ
งานที่ดีที่สุดของฉันอย่างแท้จริง แต่ก็ยังขาดอะไรบางอย่าง
เข็มกลัดดอกไม้โฮมเมดอันนี้ล่ะ มันจะดูดีมากสำหรับนาย Catnap คงไม่ใช่ไหม
No.
Catnap นายกำลังทำลายงานของพวกเรา เฮ้ย Catnap
นี่ต้องเป็นเค้กที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำเลย Catnap ก็ชอบเหมือนกันใช่ไหม ทำไม
เอาล่ะเจ้าเหมียวซุกซนของฉันได้เวลาอาบน้ำแล้วล่ะฮิฮิ
แมว
โอ้เอาน่าเธอก็รู้ว่ามันไม่ได้ผลกับฉันหรอก
อืม
นั่นก็ด้วย
บ้า
แมวธรรมดาเขาไม่ทำแบบนั้นกันหรอกไอ้โง่ ฟังนะฉันขอโทษที่หมกมุ่นกับนายไปหน่อยนะ Catnap แต่ฉันอดไม่ได้นี่ก็นายน่ารักเกินไปนี่ อ๋อลูกแมวตัวไหนเป็นเด็กดีกันนะนายใช่ไหมเจ้าแมวน่ารัก
นี่แน่ เอ๊ะ Dog Day
Catnap
เอ่อเหมียว อืม โอเคก็ได้ แกล้งทำเป็นแมวธรรมดา เพราะฉันอยากนอนทั้งวัน ทิ้งฉันไว้ตามลำพัง แต่แน่นอน พวกพวกโบโซใจใหญ่คิดว่าฉันกำลังมีปัญหา และทำให้ฉันตื่นตลอดเวลา เหมือนอย่างที่คุณทำเสมอ
Catnap นายรู้ไหมว่าถ้านายต้องการวันหยุดสักวันนายก็บอกเราได้นะ พวกเราทุกคนกังวลว่านายจะไม่สบายเลยนะ ฉันโล่งอกไปทีที่คุณสบายดีอยู่
ฉันขอโทษที่ฉันข่วนคุณนะ
เอ๊ะไม่ต้องกังวลไปหรอก ไม่ใช่ว่านายจะฉีกขาฉันไปสักหน่อย
ดีใจที่รู้ว่าคุณแกล้งทำเป็นตลอดเวลา Catnap
จำไว้เสมอ อย่าลืมเซฟงานไว้ด้วยนะเด็กๆ